เฮ้ย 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 ทุกคนครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่นุจะมีเกมสนุกๆมาให้เพื่อนๆเล่นนะครับเป็นเกมโยนตะกร้านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโยนตะกร้านี่เลยก็คือเกมงานวัดง่ายๆนั่นเองนะครับแต่ว่าปกติแล้วเขาจะเป็นน้ำอัดลมแล้วก็น้ำมันพืชอะไรอย่างนี้นะมีเบียร์มีเหล้าแต่ของเราวันนี้มีเงินนะครับนี่เลยมีเงินแบงค์20แบงค์100แบงค์500แล้วก็แบงค์พันแล้วก็ใช้ตะกร้าโยนอ่ะโยนครอบอันไหนเอาไปเลย
เฮ้ย
ใครจะเล่นบ้าง แต่นี่นะเห็นผ้าสีฟ้านี่ป่ะถ้าโยนครอบขวดไหนนะเอาตังแบงค์นั้นไปเลยแต่ว่าถ้าตะกร้าหลุดออกจากผ้าสีฟ้านี้เมื่อไหร่นะครับ ลองดูแน่อยากจะซ้อม อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้คือจะต้องครอบอย่างนี้ไปเลย นี่ลองอีกทีมันได้ลองสองทีแล้วพี่ ถ้าอย่างนี้จะต้องโดนแป้ง
ถ้าอย่างนี้โดนแป้งโดนอย่างนี้
เดี๋ยว
โดนอย่างนี้
สาธิต
องศาทิต
โอ้จริงๆเยอะไปเยอะไป
เนี่ย โดนแป้ง
กูลบ อ๋อ
อย่างนี้
โดนอย่างนี้
ถ้าตะกร้าหลุดอ่ะโดนเลย
โอ
นี่นะครั้บอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวใครจะเป็นคนเล่นก่อน
โอ้น้อยออกดีกว่าครับพี่
โอ้น้อยออกเนาะให้คนละ3ครั้งเท่านั้น
โอ้
แต่เดี๋ยวก่อนผมจะให้ซ้อมก่อนคนละรอบ
เนี่ย
อันนี้ซ้อมโดนไง
ซ้อมมาอ๋อโดนอย่างนี้
ซ้อมโดน ซ้อมโดนโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะเป็นคนแรกแล้วใครจะโดนแป้งไหมแล้วใครจะได้ตังค์แบงค์อะไรไปนะครับใครจะได้ไปกี่บาทเดี๋ยวติดตามกันครับ มาครับมาครับโอน้อยออกนะครับก็คือออกก็คือเอาคนที่อยู่ที่หลังอะเล่นๆ โอเคโอน้อยออกเฮ้ยไอเติ้ลออก
คนสุดท้าย
ไอโยออก
น้อย
ออก น้อยออกโอ้เหลือ3คน3คนพี่ชาร์ปพี่วานพี่นุอ่ะโอน้อยออกน้อยออก
ออก น้อย
<laughs> เป่ายิงฉุบ
โอ้น้อยชุบ
เดี๋ยว
พี่ชาร์ปคนแรกนะครับพี่วานคน2เอาแล้วคน3อ่ะผมคน4พี่อาร์เนาะ
ครับ
5พี่โดอันนี้ออกพร้อมกันใช่ไหม
หนึ่งสอง อะไรวะ
เอาดิ
ก็ออกพร้อมกันไงหนึ่งสอง ชุบเดี๋ยวคนสุดท้าย
พี่เติ้ลคนสุดท้ายเลยนะ
เตรียมเลยอ่ะ
โอ้โหพี่เติ้ลเราได้เล่น
เฮ้ยคนสุดท้ายระวังนะ
พี่โยคน
คนที่ห้า
5โอเคไปพี่ชาร์ป3อันครับ3ตะกร้าถือเลย
มาแล้วครับ
พี่ชาร์ป3ตะกร้าใครอยากจะปะแป้งพี่ชาร์ปครับเนี่ย
ใครอยากต้นนะ
สงกรานต์ใกล้จะถึงแล้วเอาพี่เติ้ลรอแล้วครับ
ยังไม่โยนยังไม่โยน
เอาแล้วครับมั่นใจแค่ไหนพี่ชาร์ป
ฮะ
มั่นใจแค่ไหน
มันเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เริ่มไม่มั่นใจ
สองข้างนี่แหละกดดันเนี่ยโอ้โห
พร้อมไหมพี่
พร้อมแล้วครับผม
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวแป้งหมด เดี๋ยวแป้งหมดอันนี้มีการแกล้งกัน
กระเทกปาก
ดีนะไม่โดนแป้งก่อนไปรับแก๊ป เฮ้ยเดี๋ยวแป้งหมด เดี๋ยวแป้งหมดอันนี้มีการแกล้งกันไปก่อนแล้วนะครับ
กระเทกปาก มันสะดุด
มาแล้วเมื่อกี้แก๊ปมา เอาเริ่มนะเอาจริงนะ
เฮ้ยมึง
รอบนี้นะ
เฮ้ยมึงรับพนักงานใหม่เหรอ
เอา
ทำไม
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไอ้นี่ใครวะ
โอ้โห
เอายังเอายัง
เอาละเอามา
เอายังโอเค1 2 3เฮ้ย
ยัง
เขาอยู่ในผ้าพี่ แล้วมันแบบว่าอย่างนี้มันคืออยู่ในส่วนใหญ่ไง
อ๋ออยู่ส่วนใหญ่
แต่โดนไปแล้วนะ
ออกมาเนี่ยออกมาเนี่ย
เอาออกเอาออกต้องออกเฮ้ยแบงค์500เลยนะเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โหอีกนิดเดียวนะครับ
เขาจะเอา 500 เลย
พี่ชาร์ปนะครับโอ้โห500เลยจะเอาใบนั้นเลยเหรอตั้งใจเลยเหรอ
ตั้งใจ
แล้วพี่ชาร์ปรอบสองครับใจเย็นๆคนปะแป้งใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็น
<laughs>
เอาปากด้วย
เหลืออีกอันหนึ่ง
หิวหิว
เดี๋ยวสะบัดผมพี่สะบัดผมเลย
เดี๋ยว พี่ชาร์ปอีกอันหนึ่งครับอันสุดท้ายของพี่ชาร์ปครับ เฮ้ยไม่โดนว่ะ พี่ชาร์ปนะครับโดนปะแป้งไปแค่หนึ่งครั้งครับโอ้กดไลค์พี่ชาร์ปด้วยนะครับชาร์ปวีวีช่องพี่ชาร์ปไปติดตามกันด้วยเนาะ คนต่อไปครับคนที่สองพี่วาน
คุณแค้นอะไรผมกันวะ
เดี๋ยว ใจเย็น
ผมไม่ทำอะไรพวกคุณ
พี่วานครับพี่เอาแบงค์อะไรเล็งที่แบงค์อะไร
ผมมองไม่เห็นเลยตอนนี้
แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยตอนนี้
โอ้โหเอาพี่วานเริ่มพี่วานอุ้ย
เดี๋ยวที่ผมเล็งไม่
เฮ้ยออกก่อนครับคุณต้องออกก่อนคุณพวกคุณแบบว่ากะว่าเขาไม่ได้กันเลยเหรอเอาแล้ว
ผมได้ก่อน
พี่วานเอาให้อยู่สีฟ้ากันจะรอดแล้วพี่เอาให้อยู่แค่ไหนสีฟ้าพี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่อันนี้ลูกน้องพี่ปะเนี่ย เหมือนจะเอา
เอาแบงค์พันเว้ย
แล้วครับรอบที่สองของพี่วานครับ เฮ้ย โอ้โหพี่วานนะครับเกือบได้อันเดียวกับพี่ชาร์ปครับอันนี้อีกนิดเดียวนะมันติดตรงหัวนี่นะครับโอเคพี่วานเอาสุดท้ายครับ สรุปพี่วานไม่โดนแป้งนะครับ กลัวเสียงแหบเลยนะครับ โอ้ยไม่โดนนะครับพี่วาน
ตื่นเต้นผมกลัวโดนแป้งมากเลยเอาจริงๆนะมันรอบทิศเลยผมไม่เคยเจอแบบนี้เลย
เอาเล่นกันไปแล้วเหรอเนี่ย อ่ะต่อไปใครคนที่สาม
ไอ้อาร์ต
นะเหรอครับมาครับ
สามเหรอ
เฮ้ยผมนี่หว่า
นี่ถ้ายุงไม่ถ่ายนี่กัดใส่มึงเต็มที่เลยเนี่ย
มึงจะเล่นแป้งหรือจะเล่นเกมโยนตะกร้า ก็ตามพี่นุนะครับ
เอาบอกลึกๆเลยทีลึกๆเลยพี่
ลึกๆสิลึกๆ
ลึกๆหน่อย
เงินก็เงินกูได้ก็ไม่ได้อะไร
เออ
มีแต่เสียกับเสีย อะพี่อย่าปามั่วดูก่อนนะดูก่อนนะ เกือบได้นะครับเกือบได้
มือจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาละครับ
เฮ้ย
พี่อะไรกันวะเนี่ย
โอ้ย
อันสุดท้ายครับ เฮ้ย
ดีใจยังไม่ได้เงินพี่
แกไม่โดนแป้งก็ดีใจแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยต่อไปใครต่อไปใคร
โอ้จะโดนอ่ะ
อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นพี่อาร์นะครับโอ้มั่นใจแค่ไหน
เกือบร้อยพี่เกือบร้อย
เกือบ 100% เลยนะ
ซ้อม
ครับ
บ่อยซ้อมบ่อย
พร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเค พร้อมนะครับ
เอ้ย
อะไรพี่ อะไรพี่ เหม็นเลยอ่ะ เอาแป้งพอพี่แป้ง
เอาละครับ
เอาแบงค์อะไร
นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ยัง
สัญชาตญาณ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังเก่งรอ
สัญชาตญาณ
เฮ้ย
อันที่สองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนตอนนี้ทุกคนจะเซฟอ๋อเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมอ๋อมันยืนเฉียง
เออเอาจริง
พี่อาร์ตยืนเฉียง
แท้
เฮ้ย
โอ้โหดู ฝั่งนั้นก็ติดเลยบ้า
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
แล้วเอาอะไรมาติดเนี่ย เอามาติดมาจากไหน
มาจากไอโยเนี่ยแหละ
โอ้อ้วกแตก อ้วกแตก เป็นไงอาร์ตเราแพ้แป้งเหรอ
มันมีกลิ่นบางอย่างพี่
กินอะไร กินอะไร
กลิ่นมันตุตุ
ฮะพี่วานเล่นนอกเกมเหรอพี่
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็โยเขาเอาให้มา
อะไรพี่ ต่อไปตามพี่โดครับเป็นไงพี่โดมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โหเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับไม่ยืนเองไม่รู้เลย
เอาแบงค์อะไร
อันนี้เป็นอาจารย์เก่าว่าอาจารย์เมื่อกี้ป่ะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับเปลี่ยนแล้วครับ
คนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะคุณโด
พี่ผม ตอนที่แล้วผมไม่ได้เป่าพี่เลยนะ พี่ถ่ายนะพี่
คุณโดครับโดเก่งมากนะดูเราเก่งไปนะ เฮ้ยโอ้โห คุณโดครับเฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้
ผมให้นะ
มันปิดมิดเลยผมให้เลยเนี่ย
เฮ้ย
ให้เลยโอ้โห
ได้แล้ววะ
มันไม่เห็นฝาขวดพี่โดเอาไป20 บาทครับโอ้
เฮ้ย
ย โอ้โห โอ้โห ยังเหลืออีกอันหนึ่งนะ
มึนเหรอ
เฮ้ยทำไมต้องฮิตทำผมสีเทากันเหรอช่วงนี้
เหมือนมีคนเอาไม้มาฟาดหน้าผม ปึ๊กเลย
อ่ะลูกสุดท้ายเอาให้ได้500ถ้าอยู่ในรายการอย่าปานะครับ โอ้ยรอดไปนี่นะครับรอดไปพี่โดไป20 บาทนะโอ้ยโอเคครับคนต่อไปครับ
ตาใครครับ
โยโยโย
อ้าวพี่โยครับให้พี่อาร์ตไปถ่ายให้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวพี่โยใช่ไหมไออาร์ตมึงต้องไปถูกแน่
มึงต้องแก้แค้นก่อน
อ้าวโย
มา
อ่ะพี่โยมั่นใจแค่ไหน
เอาละครับ
ปะแป้งได้เหรอ
ฮะ
มันยังไม่ได้อาบน้ำปะแป้งได้เลย
ได้ จะได้ไปอาบสักทีถ้าเกิดว่าโดนอย่างนี้เรายังไม่อาบอีก มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
แบงค์500แบงค์พันสามตะกร้าชัวร์
2,500ครับพี่โยหวังไว้เอาเลยครับเริ่มครับ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยเหม็นน่ะเหม็นน่ะ
พี่หวานแล้วอ่ะ
เหม็นน่ะ
ทุกคลิปเลยพี่หวาน
มา
โอเคครับพี่โยครับ อุ้ยอุ้ย อันแรกก็โดนซะแล้วครับเอาเลยอันที่สองเลย
ทำไมมันมองแล้วไม่เห็นมันฝ้าแป้ง
โอ้ตอนนี้สายตามืดมัวมา เฮ้ยยังอุ้ยเกือบได้นะครับอย่างนี้เกือบได้นะครับ
จะเอาแบงค์ร้อย
เฮ้ย มีระแวงครับมีระแวง อ๋อโดนไปรอบเดียวครับโอเคต่อไปใครครับ
พี่เติ้ล
คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายนะครับพี่เติ้ลมั่นใจว่าได้แบงค์อะไร
อ่ะ กูเล็งแค่แถวหลัง
พี่เติ้ลเอาแค่แถวหลังนะครับ
เอาแค่แถวหลัง
โอเคเคยเล่นเกมโยนตะกร้าไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยนะ พี่วานบอกเอาอันนี้อันมันไม่สะใจว่ะเอานี่ดีกว่า
นี่ดีกว่า
โอ้ยไอโดมาล้างแค้น พร้อมไหมเติ้ลเอาพี่เติ้ลพร้อมไหมเอา มาครับ
มึงอ่ะมึงมาเล่นแทนกูเลยไหม
ใจเย็น
เอาละครับพี่เติ้ลนะครับ
ไม่จับแขนกูไปเลยล่ะถ้ามาขนาดเนี้ยให้กูแบบเฮ้ยไปหน่อยที่ตายแล้วกะเลยเดียวเลยอะ
อ่ะ เฮ้ยยังอยู่อุ้ยแล้วเกือบแบงค์พันครับพี่เติ้ล
ได้เปล่าได้ออกไหมครับเฮ้ย
มันขวดอย่างนี้อะพี่แต่ว่าออกไม่เยอะอันนี้ไม่โดนครับอันนี้พี่เติ้ลเหลืออีก2ตะกร้านะครับพี่เติ้ลเอาแบงค์เก่าเลยเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยว
VR ก่อน
มุมเฮ้ยแต่ออกเยอะนะ
อันนี้มัน
โอ้โหครึ่งเลยคอดเลย
คือ ยังไม่โดนพี่ถือว่าแบบมันคือเขาเล็งอันนี้ไงมันมีโอกาสแต่ว่ายังไม่ได้ตังค์แต่ว่ายังไม่โดน เอาละครับ โอ้ยไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่โดนแป้งนะครับพี่เติ้ลนะครับโอ้ย ผิดหวังกันเป็นแถบเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับรอบแรกนะครับมีพี่โดได้ตังค์เป็นคนเดียวเนาะครับรอบที่2พี่นุจะให้มันง่ายขึ้นนิดนึงแต่ให้แค่คนละตะกร้า
เฮ้ย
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 แต่ถ้าตะกร้ามันแค่อย่างเงี้ยให้ไปเลย
เฮ้ย
อย่างเงี้ยให้ไปเลย
เฮ้ย
ให้เรียงรอบตามเดิม
เฮ้ยถ้าเกิดเขาเอาแบงค์พันไปหมดอ่ะ
วางอีกวางให้ใหม่
เอา
ไม่ได้เอาออกถ้าออกจากผ้าก็ยังโดนเหมือนเดิม
ถ้าออกจากผ้านิดเดียวคือโดนเลยไหมเพราะตอนนี้มันง่ายแล้ว
เอาออกมากกว่า 50% ดีกว่าเพราะว่าคนที่เสี่ยงมาตรงเนี้ยมันมีโอกาสเยอะถ้าอย่างเงี้ยโดนเลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่โดนแต่ว่ารอบนี้ให้แค่คนละ1ตะกร้านะครับพี่ชาร์ปคนแรกนะครับครับรอบสุดท้ายแสงจะหมดนะครับเดี๋ยวเร็วๆเลยนะครับเร็วๆเลยเอาละครับพี่ชาร์ปเอาแบงค์อะไรพี่
เดี๋ยว
โอ้ เฮ้ยมันมีอีกหลายคนนะเว้ย เอาแบงค์อะไรพี่เอาแบงค์อะไร
แบงค์พันเลย
รอบที่2ของพี่ชาร์ปเอาแบงค์พัน
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่ชาร์ปครับถ่ายตรงนั้นนะ ถือว่าโดนถือว่าโดน
โอ้ เฮ้ยเทไม่ออกให้ เทไม่ออกให้
เฮ้ยเทไม่ออก
เฮ้ยไม่เทไม่
นู่น
อ๋อ อ๋อมันเป็นตรงตูดโอ้พลาดแล้ว
โอ้
เหมือนโดนแป้งเลย
คนต่อไปพี่วานครับมาเลยครับพี่วานรอบนี้คือ
แบงค์พันครับ
แค่มันคาบนิดหนึ่งได้เลยคืออยู่บนขวดมินผมให้เลยเอาเลยครับพี่วานจากรอบแรกที่ไม่โดนสักอันเลยนะครับ
ผมเอา ครับ ผมเอาแล้วตอนนี้
เอาละครับพี่วานครับรอบสุดท้ายครับ
หนึ่ง
2 3
โอ้โห
พี่เอาอีกพี่เอาอีก
นี่โดนละ
เนี่ยทำเขาไว้เยอะ มาพี่นุเอาแบงค์20พอเพราะยังไงก็ตังค์พี่นุทั้งนั้นอ่ะขอให้ไม่ออก
โอ้ยพี่เป็นไฟอ่ะ
เอานะ
เฮ้ย
อุ้ย
ได้ 20 กูให้
ได้นะเนี่ย
20ได้20 บาทครับ ไม่โดนแป้ง
ต่อไปใครต่อไปใคร
พี่หวาน
ยังหายมึนแป้งเลย
อยู่เชียงใหม่ขาวขึ้นเนาะพี่ ขาวขึ้นกันทุกคนเลยเนี่ย
ตอนนี้เมื่อกี้
มาอยู่เชียงใหม่อ่ะมาพี่อาร์ตครับ
ผม
นะ
ขอบนิดเดียวให้เลยพี่ นิดเดียวเลย นิดเดียว เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ออก
เดี๋ยว
มันไม่ออก
มันไม่ออก
เฮ้ยมันไม่ออก
เฮ้ย ขอโทษขอโทษเหมือนรีบอ่ะ แค่ให้ครอบยังไม่มีคนครอบเลยนะตอนเนี้ย
เติ้ลมึงเล่น
นี่ถ้าครอบอย่างนี้ได้สองอันสมมุติถ้าเป็นคว่ำเนี่ยได้ไหม 1,500 อย่างนี้ได้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ได้เลย 1,500 ใช่
เฮ้ย
1,500ครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เอา
มันยากนะเว้ย
1,500ต่อไปไปดูพี่โดครับพี่โดมีสมาธิไว้แค่มันครอบอะได้เลยพอไหม
เดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โห
แบงค์ร้อยว่ะได้แบงค์ร้อย
พี่โดได้แบงค์ร้อยนะครับโอ้ย
แล้วผมมองอะไรไม่เห็นนะผมเล่นอะไรไม่ได้เลยมองไม่เห็น
เรียบร้อยครับ โอ้ยินดีด้วยครับพี่โดนี่นำ120 บาท
เอ้ย 120
นะฮะ
พี่วานเล่นยังต่อไป
แล้วอ่ะ
มา
ใคร
โย
ไอ้หน้าแหลมไหม
มาอ่ะพี่โยครับพี่โย
ครอบสองครอบสอง
รอบสองมาดูกัน
ละโมบละโมบ
มาดูกัน
ยัง
เกือบนะครับทุกคน คนต่อไปครับ ตามพี่เติ้ลนะครับ เอาละครับตอนนี้พี่เติ้ลนี่เจอทัวร์ลงนะฮะทำอะไรกันครับ ทำอะไรกัน
อ๋อเทแป้งกันครับ
อ๋อ มาครับ
ไม่กลัว
มาได้เราได้อยู่แล้วมาเติ้ลมาเติ้ลแบงค์พันนะ ดูนะครับ
อย่าโดนตัวอย่าโดนตัวครับขอโทษครับอย่าโดนตัวครับ
เฮ้ยคือจริงจังมากอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวมัน 50% เข้า 50%
อันนี้คือได้เลยพี่ได้พี่เติ้ล 1,000 บาทครับ เอาดีใจกับพี่เติ้ลนะครับ เดี๋ยวมอบรางวัลเลยครับมอบรางวัลเลย มอบรางวัลครับมอบรางวัลให้พี่เติ้ลครับโอ้โห
โอ้ย1,000เลยอ่ะ
โอเค 1,000 บาทนะรางวัล
ได้โค้ก 1 ขวดครับดีใจมาก
1,000 1,000
เฮ้ยเอา 1,000 เฮ้ย
ครับโอเคพี่เติ้ลแล้วก็เดี๋ยวพี่โด
เอ้ย
ได้2 ขวดนะครับ
Yeah.
ย่า
พี่โดได้120นะครับ
เอ้
โอ้
เฮ้ยแล้วผมมองไม่เห็นนะผมเล่นไม่ได้เลยอ่ะผมอยากเล่นแบบที่แบบผมมองเห็น
กูซุกก่อน
ดูสิแต่ละคนน่ะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลาสสิคนุด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องพี่วานเวลทูบพี่ชาร์ปวีวีนะพี่เติ้ลสายหมีฝากกดไลค์ทุกคนด้วยแล้วก็เดี๋ยวพวกเรามีคลิปสนุกๆแล้วถ่ายทำให้ดูอีกนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ คาราโอเกะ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 
เดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่ในช่วงเป็นเที่ยวยังไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ เปิดแล้ววันนี้เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดตั้งแต่วันที่1แล้วครับเปิดแล้วไปมาแล้วครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไป